มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง หน้าโรงเรียนเขาเนี่ยน้ำท่วม หน้าโรงเรียนเขาเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมเยอะเลยแล้วเด็กคนนี้กำลังเดินออกจากรั้วโรงเรียนจะไปขึ้นรถกลับบ้าน เด็กผู้ชายคนนี้ก็เดินไปใกล้ๆเสาไฟ ตามข่าวเราเคยเห็นไหมฮะที่เขามีคลิปโชว์ตาม TikTok ให้ดูเวลาไฟต้นไหนหรือเสาไฟไหนไฟมันรั่วเนี่ยใกล้ๆเสาไฟมันจะเหมือนน้ำเดือดอะรอบๆขอบขอบต้นเสามันจะเหมือนน้ำเดือดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเด็กคนนี้ก็ไม่รู้ครับเดินมาที่รั้วโรงเรียนแล้วก็เดินออกจากหน้าโรงเรียนไปอยู่ใกล้เสาไฟต้นนั้นแล้วเด็กคนนั้นเป็นเด็กผู้ชายก็โดนไฟดูด เด็กผู้ชายคนนั้นโดนไฟดูดครับนอนแน่นิ่งสลบอยู่แช่น้ำอยู่ด้วยน่าสงสารมาก แต่มีพลเมืองดีครับ มีพลเมืองดีคนหนึ่งเป็นเทพบุตรเลยก็ว่าได้เป็นรุ่นพี่จากโรงเรียนอื่น ในข่าวนะครับเป็นรุ่นพี่จากโรงเรียนอื่นน้องเนี่ยที่โดนไฟดูดอายุประมาณสิบหกแต่รุ่นพี่เนี่ยประมาณ สิบแปด สิบเก้า จากโรงเรียนอื่นผ่านมาเห็นพอดี สละฮะทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองรีบจอดรถมอเตอร์ไซค์ทั้งๆที่เขาต้องรีบไปแต่เขาเห็นน้องแน่นิ่งน้องสลบอยู่แต่ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าน้องโดนไฟดูดนะฮะ รุ่นพี่คนนี้ บอกได้เลยว่าผมซาบซึ้งน้ำใจของคุณมาก ถ้าคุณดูคลิปเฮียอั๋นอยู่นะที่ไปช่วยน้องที่โดนไฟดูด คุณคือฮีโร่นี่คือเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีและหลายคนควรจะเอาเยี่ยงอย่างไม่ใช่คุยแต่เรื่องแง่ลบเรื่องในแง่ดีก็ดีมีเยอะแยะนะครับ รุ่นพี่คนนี้ก็สละทิ้งมอเตอร์ไซค์ใส่ชุดกันฝนอยู่แล้วก็มีร่มอยู่หนึ่งอันรุ่นพี่เขาก็หยิบร่มจากรถมอเตอร์ไซค์เขามาแล้วก็เอาร่มเนี่ย พยายามเขารู้แล้วว่าน้องโดนไฟดูดเขาเขาพยายามเอาก้านร่มเนี่ยไปช่วยดึงน้องออกมาจากตรงนั้นแต่ปรากฏว่า ร่างกายของน้องคนนั้นนะฮะที่นอนอยู่เนี่ยน้ำหนักมันเยอะกว่าล่มล่มคันนั้นมันเป็นล่มคันที่ไม่ใหญ่เขาก็พยายามดึงออกมาปรากฏว่าก้านล่มหัก ก้านล่มหักแต่ดึงออกมาได้นิดนึงเขาเลย ไม่รู้จะทำยังไงยอมเสี่ยงเป็นยอมเสี่ยงตายยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ชีวิตของเด็กนักเรียนคนนั้นหรือรุ่นน้องของนะรุ่นน้องคนนั้นมีชีวิตรอดเขาก็เลย จับเลยครับ แล้วดึงน้องลากเข้ารั้วโรงเรียนแล้วเพื่อนน้องก็เพิ่งมาเห็นแล้วก็ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่และรุ่นพี่คนนี้ก็โดนไฟดูดไปด้วยปรากฏว่าบาดเจ็บทั้งคู่ โอ้โหเรื่องราวดีๆฮีโร่ในรั้วโรงเรียนก็ยังมีให้เล่าอีกเยอะแยะมากมายเพราะ
รู้ตอนนั้นก็คือรู้อยู่แล้วครับว่ามันต้องดูดครับแต่ กลัวน้องเขาเป็นอะไรมากกว่า
คือคือเป็นห่วงชีวิตคนมาก
ครับ คนที่ถ่ายคลิปนะครับก็เลยตะโกนออกมาผมก็เลยวิ่งจากฝั่งตรงข้ามก็คือวิ่งมาช่วยช่วยเหลือน้องเลยครับมีพลเมืองดีเอาร่มมาให้ครับก็พยายามดึงน้องออกมาแต่ตอนนั้นก็คือร่มมันหักแล้ว ก็เลยได้ได้ผ้าที่ที่ไม่ที่ไม่เปียกจากน้องที่อยู่ข้างในประตูครับเอามาก็เลยฝืนตอนนั้นคือวัดใจเลยดึงออกมาเลยครับเหตุการณ์วันนั้นตอนแรก น้ำน้ำมันท่วมเพราะว่าเอ้ยน้ำมันท่วมหนักก็เลย ขับขับฝืนไปนิดนึงแล้วก็ เอารถไปจอดเพราะว่าขับไม่ไหวก็กลัวที่จะอ่า รถรถที่จะเสียกลัวที่รถเสียก็เลยเดินต่อไปข้างหน้าก็ดูว่าเส้นทางมันจะไปได้ไหมครับก็เลยอยู่อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็เลยเห็นน้องผู้หญิงครับน้องผู้หญิงที่ โดนไฟดูดคนแรกครับไฟช็อตคนแรก เห็นอ่า ไอ้ลอยน้ำออกมาก็เลยพยายามที่ไปช่วยแต่มีคนเข้าไปช่วยแล้วครับ ก็เลย ตอนแรกก็ ก็เลยก็ยืนดูอยู่ตรงนั้นสักพักเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ก็กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆครับก็เลย ตอนนั้นไม่เห็นหรอกครับก็คือตอนนั้นมันรถมันรถมันติดก็รถมันสวนทางมา ก็ได้มีคนที่ถ่ายคลิปนะครับก็เลยตะโกนออกมาผมก็เลยวิ่งจากฝั่งตรงข้ามก็คือวิ่งมาช่วยช่วยเหลือน้องเลยครับ เออจังหวะนั้นก็คือเข้าไปพยายามที่จะ ไม่ไม่แตะตัวน้องเพราะว่าจะดูว่ากระแสไฟมันถึงถึงแค่ไหน ก็เลยโดนโดนดูดไปที่ขาก่อน ก็เลยถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับก็เลย อ่ามีพลเมืองดีเอาร่มมาให้ครับก็พยายามดึงน้องออกมาแต่ตอนนั้นก็คือร่มมันหักแล้ว ก็เลยได้ได้ผ้าที่ที่ไม่ที่ไม่เปียกจากน้องที่อยู่ข้างในประตูครับเอามาก็เลยฝืนตอนนั้นคือวัดใจเลยดึงออกมาเลยครับ ก็คือโดนโดนดูดไปด้วยครับนิดนึง แต่พยายามพยายามลากน้องออกมาแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีแรงแล้วครับก็คือยืนไม่ไหวแล้วตอนนั้น ก็เลยฝืนดึงดึงน้องให้ให้ให้หัวพ้นออกจากน้ำไม่ได้ก่อนครับตอนนั้น ครับ ก็พอดีครับก็เลยตอนนั้นเนี่ย รถพยาบาลมาช่วยทันพอดีครับ ก็เลย นั่งรถพยาบาลมามากับน้องด้วยครับเพราะตอนนั้นก็ใจสั่นมากมากเหมือนกันครับก็คือจะหลับแล้วตอนนั้นครับ ก็คือฝืนฝืนไอ้ฝืน อ่า ฝืนอยู่ครับเลย ฝืนไม่หลับครับฝืนไม่ได้แล้วครับผม รู้ตอนนั้นก็คือรู้อยู่แล้วครับว่ามันต้องดูดครับแต่ กลัวน้องเขาเป็นอะไรมากกว่า
คือคือเป็นห่วงชีวิตคนมาก
ครับก็ ภูมิใจครับเพราะว่า เราไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้อง save ตัวด้วยเพราะว่า มันไม่มีไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับเหตุการณ์อย่างนี้เราต้องระมัดระวังตัวด้วยครับเพราะว่าน้ำมันท่วมมันแก้ไขแป๊บเดียวไม่ได้ครับต้องแก้ไขระยะยาวอยู่แล้วครับ
ทีนี้ตอนนี้มีคนชื่นชมมากๆครับ อยากฝากอะไรถึงคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ ให้กำลังใจเราบ้างครับ
อืมก็ ขอขอบคุณเอ่อพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ผมก็อยากให้ ช่วยเหลือทางน้องๆมากกว่าเพราะว่าน้องๆโดนไฟดูดไฟช็อตมากกว่าผมผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
แล้วเราได้เดินผ่านเฉยๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เรารู้แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็พอเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ ตอนนั้นก็รู้สึกชาตรงเท้านิดหนึ่งครับ แล้วก็จำไม่ได้เลยครับ
อือฮึ
รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ
อือฮึครับรู้สึกไงที่พี่เขาช่วยเรา
รู้สึกขอบคุณครับ
<chuckles> รู้จักกับพี่เขามาก่อนไหม
ไม่
อือฮึ
ตอนแรกตกใจ ตอนนี้รู้สึกโชคดี
อือฮึครับ
ราะว่าจะดูเส้นทางว่าไปได้ไหม
โชคดีที่
ครับผมก็เลยไปอยู่ตรงนั้นเลย ก็ยืนคุยกับพี่ไรเดอร์อีกคนหนึ่งครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไร ตอนนั้นก็คือมีคนมีคนโดนน้องผู้หญิงโดนก่อน
ก็
ครับก็คือมีคนไปช่วยเลย
ขอบคุณ อยากขอบคุณ
ก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจครับแล้วก็เดินอ่าอุ้มน้องเข้า
น้องที่ช่วย ถ้าน้องไม่ไม่ดึง
ไอ้เข้าคลินิกแล้วก็นั่น
ดึงออกมาลูกแม่อาจ จมน้ำนานกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นผมก็
ต้องขอบคุณ
กลัวก็คือกลัวแล้วว่า มันอาจจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่ามัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มันเพราะว่าตรงนั้นก็คือ
ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นมันพอดีไปหมด
เด็กน้อย โรงเรียน
ทำไมน้องเขาต้องมายืนอยู่ตรงนั้น
ครับ ก็ตรงนั้นโรงเรียนก็คือเด็กเยอะมาก
แม่มองเห็นลูกแล้วแต่ว่าแม่ไม่มีที่จอดรถนะ
เด็กกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็เลยยืนดูสักพักหนึ่งยืนดูว่า
ก็เลยต้องจอดรถให้ ให้ได้ก่อน
จะมีคนเกิดหรือเปล่าก็จะได้พยายามบอกว่า
เดินออกมารับลูกแค่ไม่กี่นาที
อย่าเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
คุณแม่รู้ได้ไงครับว่าลูกถูกไฟช็อต
แต่ตอนไอ้ตอนที่น้องโดนก็น้องคนนี้โดนก็คือมองไม่เห็นเพราะว่ารถรถใหญ่
แม่เดินตามหาลูก แล้วไม่เจอเขาบอกว่ามีเด็กผู้ชายโดนไฟช็อตขึ้นรถพยาบาลไปแล้ว
รถหนักจราจรอยู่
อืม
ก็ถามว่าชุดอะไรสีอะไร
อืม
แล้วโทรศัพท์ลูกก็ไม่มีคนรับ
ครับตอนนั้นคือมีคนตะโกนว่ามีคนมีเด็กน้อยจมน้ำ
แม่ก็
ก็คือก็เลยพยายาม
พยายามโทรพยาบาลรับสาย
วิ่งจากฝั่งหนึ่งแล้วก็วิ่งไปช่วยน้อง
แล้วก็บอกให้มาที่โรงพยาบาล